ก็ผมจะบอกลูกค้าคำเดียวเลย คุณรักคนไม่ผิดแน่นอน
ใช
คนนี้คือคนดีของจริงถ้าถาม
่
อ่า
ว่าเฮ้ยพี่ดิวเป็นคนไงเอาแบบไม่อวยนะแม่
อืม
คือพี่ดิวเป็นคนที่เขาให้ใจทุกคนเขาซื้อใจทุกคนไม่ว่าจะแบบคนข้างกายบริวารหรือว่าลูกน้องทุกคนนะคะรักทุกคน
ใช่ค่ะ ใช่ อืม
เขาเจอใครนะ บางทีคนไม่รู้จักเขาให้เงินหมดเลยโดยที่เขาเป็นคนไม่คิดเยอะ
ใช่ อ่ะอันนี้เรื่องจริงกับพี่ยังยื่นเลยนะ
ใช่ แล้วแล้วผมจะบอกอย่างหนึ่งนะพี่ดิวเป็นคนเขาเอื้อเฟื้อ
ครับ
คนดูเป็นแสนคนดูพี่เป็นหมื่นพี่ไปข้างนอกคนรู้จักพี่หมดคือหนูอะตัวเล็กตัวน้อยมาก
โอ้โห
พี่ไม่ลืมน้องเลย เชื่อไหมว่าจริงๆวันนี้อุ๋มไม่ต้องมาไลฟ์สดก็ได้สิ่งหนึ่งที่พี่ดิวบอกว่าอะไรรู้ไหมไออุ๋มมาไลฟ์เลย มาเลยเองเอาของมาขายเลยอุ๋มก็เลยแบบหอบมาเลยห่นึ่งกระเป๋า
ใช่ ใช
อืม
<laughs> มาให้กำลังใจพี่ดิว
อยากเต็มที่อยากให้ทุกคนรู้ว่าดิวเป็นคนไม่กักชื่อเสียง
ไม่กัก
คือแบบถ้าถ้าวันหนึ่งอ่ะเรามีแบบแฟนคลับมาดูมาชื่นชมเราเราก็อยากแบบว่าเออ
ของจริงเลยอ่ะ
support ใครหลายๆคนที่อยู่รอบข้างเราเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะวันที่เราลำบากอย่างน้อยๆโทรหาพี่มีตังค์ให้ยืมไหมเอาไปสิน้องดิวอย่างเงี้ยเราก็อยากให้แบบได้ feel นี้อย่างเงี้ย
จริงแล้ว
ค่ะ
แต่เราก็ไม่เคยมายืมตังค์ยืมอะไรกันหรอกคะแต่ว่าอยากอยากเป็น
เขาเป็นคนทำเพื่อคนอื่นตลอด
inspiration ว่าวันนี้เราสำเร็จเราก็สำเร็จด้วยกันเรามีงูแล้วก็มีด้วยกัน
ลูกค้าอุ๋มบอกเลยว่าคนคนนี้คือผู้ให้วันนี้อุ๋มไม่ได้ออกมาอวยพี่ชายนะแต่เขาเป็นคน่ที่เขารักทุกคนเขาให้เครดิตทุกคน
ใช